สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ กลุ่มฝนก็ยังคงปกคลุมแนวจังหวัดเชียงราย น่าน พะเยา อุตรดิตถ์ เกิดจากลมตะวันตกพัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ และวันนี้ค่ะมีฝนประมาณ 40-60% เน้นค่ะทางภาคเหนือ ภาคกลางด้านตะวันตก และฝนก็จะเริ่มกลับมามากขึ้นนะคะ ในช่วงกลางเดือนนี้ค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยตอนล่าง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ ทางภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ และน่าน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย และฝั่งอันดามันนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในวันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ และในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็นสัปดาห์ที่มีทั้งฝนทั้งอากาศเย็นนะคะ และก็ยังต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ทางตะวันออกของประเทศเวียดนามค่ะ ที่ความรุนแรงนะคะก็ยังไม่ถึงระดับพายุค่ะ มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมตอนกลางของประเทศเวียดนาม สปป.ลาว กัมพูชา ภาคอีสานและภาคกลางของไทยค่ะ ประกอบกับแนวร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ และต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะ สำหรับมวลอากาศเย็นก็ยังแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะ ทำให้ตอนบนเนี่ยมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ทิศทางลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ส่วนคลื่นลมนะคะ ทั้งสองฝั่งมีกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ระวังคลื่นสูงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศมีความแปรปรวนสูงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย